เป็น2 ประตูต่อ
0ไปแล้วครับพี่น้อง
โอ้นี่แหละครับ
โอ้แห่สายสุเดชครับนี่เอาละครับจะขยับยังไงครับสำหรับทางด้านนี้ครับบอลลาชินบอลยาชินถุงมือกาวร้อน นี่แหละครับให้มาให้นี่แหละครับฝั่งทางด้านขวาอย่างทางด้านอาร์มด้านในไหลมาที่แดนกลางอย่างทางด้านเด็กชายสุเมธเอาละให้1-2มาที่ทางด้านปอมอาทิตย์ไหลผ่านมาที่ทางด้านนุ่มแล้วก็นุ่มนิ่มจ้าพี่น้อง
เอาละครับขยับออกมาของทางด้านเจ้านุ่มแล้วยกมาลูกนี้ก็ยังติดตัวผู้เล่นของทางด้านทีมงานบอลยาชินนี่แหละครับแล้วมันหลุดออกข้างไปแล้วเป็นบอลทุ่มและออกบอลไว้มาให้ทางด้านปอมอาทิตย์ย้อนหลังให้ทางด้านนุ่มนิ่มนี่แหละครับหลังขยับสับสายออกมาตรงกลางสนามแล้วหลอกมาให้ทางด้านนี่แหละครับกาบขวาของทางด้านบางอามนี่แหละครับครีเอเตอร์มือใหม่แล้วขยับออกมาแล้วใส่ก่อยมาทางด้านริมเสลกาบซ้ายให้ทางด้านนุ่มนิ่มแล้วโยกออกมานี่แหละครับแล้วทำชิงออกมาของทางด้านเด่นกลางแล้วทำชิงไหลมา แล้ว
เลือก
แล้ว
ยังอยู่
ยังอยู่
ยังไม่ได้ครับลูกยิงของทางด้านโกบุกครับแม่ครับขาดออกหลังไป
โอ้นี่แหละครับเราจะได้เปิดเกมขึ้นมาครับสำหรับทีมงานของทางด้านนี่แหละครับบอลยาชิน
เอาละครับบอลยาชินครับนี่กับทางด้านปลาดุกซิ่งครับนี่ของทางด้านเจ๊และเจ๊กล้วย ผมมาดูนี่ผู้เล่นนัมเบอร์15ช่างอาร์ตนี่ไม่ลงสนามเลยวันนี้
โอ้เนี่ยแหละครับยังไม่
แกชอบหันแดดนี่หันหน้าให้แดด หันตูดให้แดด นี่ไอตัวนี้แล้วก็เลี้ยว
ยังอยู่
ยังไม่ได้ แกมาตั้งแต่เช้านี่ลงเมื่อแมตช์แรกประมาณ2 นาที โอ้แต่ไร้เฉลือเกินช่างอาร์ต <laughs> โอ้โห หน้าตาก็ไม่สดชื่นเลยดิ สำหรับคุณครูวัชรินทร์ หมอลำเหยียบเมื่อคืน <laughs> วันนี้มีอีกนะ <laughs> เอาละครับเกมกันต่อครับสำหรับคณะกะโหลกครับ
เอาละครับไปกันต่อแล้วข้อขวาของทางด้านบอลยาชินสันมาแล้ว
อย่างเดียว
ระวังด้วย
ระวังด้วยนะจ๊ะ
นี่
ขอสนับสนุนลูกฟุตบอลให้เราด้วยนะครับน้องๆนะครับด้านหลังด้านหลังประตู ลูกขอลูกฟุตบอลหน่อยครับ โอเคขอบคุณมากเอาไว้ก่อน
วันนี้ก็น้องๆจากโซนอำเภอบ้านกรวดก็นี่คู่สุดท้ายครับแม่เดินทางมาไกลก็ยังอยู่กับพวกเราฮะ
มาโชว์ทักษะฟุตบอล
มันกินตำบักหุ่งหลาย
ขั้นพื้นฐาน นี่เดิมพันข้างละ 200,000
กินตำบักหุ่งหลาย
นี่แหละครับออกหาประสบการณ์ครับรุ่น18บวกฮะ
18 บวกซะด้วยทำไมบอสยันไม่จัดรุ่นประชาชนอีกบ้าง ผมจะมาเป็นกรรมการให้ เอาละมาอีกแล้วตะวันมาที่ทางด้านนี้นะครับปอมอาทิตย์
นี่แหละครับปอมอาทิตย์ยังคืนยังดึงยังบินแล้วโยกมาลูกนี้ก็มาเข้าเท้าของทางทีมงานบอลยาชินนี่แหละครับโยกออกมายังรอตัวเติมเกมแล้วขยับขับเพื่อนออกมาตรงกลางสนามยังมีพื้นที่แล้วช้าไปหนึ่งจังหวะโดนสอดมาจากด้านหลังแก้ไขมาของทางจะบุกโกบุกและจีออกมาแล้วไหลไปทางด้านทางซ้าย
เอาละครับไหลมาที่นี่นะครับผู้เล่นนัมเบอร์20แต่ผ่านมาทางด้านนี้แล้วครับแม่เอาละเว้ยไหลผ่านมาโยกเข้าซ้ายแล้วจะทำยังไงไปอย่างไรยังไงกันต่อครับยังถึงบอลอยู่ที่ทางด้านช่างอาร์ตเอ็กกับทางด้านคนล่าฝันครับ
เอาละครับขยับออกมาตรงกลางสนามยังมีพื้นที่นี่นะครับดึงเกมช้ารอเพื่อนและทำชิงวันถูออกมาตรงกลางสนามแล้วไหลมาให้ทางด้านโกบุกเข้าขวาและซัดมาแล้ว
ยังอยู่
แล้ว
เลี้ยว
แล้ว
ยังไม่ได้ครับแม่
โอ้โห
เอาละครับแม่ยังไม่ขยับสกอร์ขึ้นอีกครั้งครับเอาให้บอลไม่ดีครับนี่เสียบอลให้ทางด้านนุ่มนิ่มครับจังหวะนี้ทำอย่างไรยังไงกันต่อ
แล้วก็ยัดมาลูกนี้สำหรับเจ้านี้แม่ยังไม่มีจังหวะได้จบให้มาทางด้านปอมอาทิตย์แล้วย้อนหลังให้ทางด้านเด็กชายสุเมธตั้งป้อมและใส่ซ้าย
เลี้ยว
แล้วก็
เลี้ยว
เลี้ยว
เลี้ยว ลอย
ล อย
เฮ้
อา
จ้า
จ้า เอาไปไหนเนี่ย
ถึงเวลาของท่านแล้ว
ตอนนี้มาเปลี่ยนยกเซตนะฮะ
นี่เขาเรียกว่าชุดแห่งอนาคต
อนาคตใหม่ฮะ
อนาคตใหม่ นี่เฉพาะผู้เล่นนำเบอร์15หน้าขาวตั้งแต่เช้า
หน้าซีด
<laughs>
หน้าขาวเหมือนไก่ป่วยฮะ
หน้าขาวเหมือนไก่ป่วย เอาเลยครับชมเกมกันต่อครับนี่เป็นทางด้านช่างอาร์ตออกนำไปแล้วครับอยู่ที่สกอร์
2-0 ครับ
0 เอาละครับ 2-0
เอาละครับขยับออกมาแล้วยกออกมาตรงกลางสนามให้ทางด้านนี่แหละครับจะโอ๊ตให้มาทางด้านปอมอาทิตย์แล้วตีบอลมาทางกาบขวาของทางด้านทีมงานช่างอาร์ตและกลับมาเซตกันใหม่ฮะ
เอาละครับอยู่ทางด้านนี้นะครับฟาร์มนี่นะครับแม่คืนมาที่ทางด้านเจ้าเทียวนี่แหละครับแม่สิทธิศักดิ์หมุนลีเปลี่ยนไปที่ฝั่งทางด้านแดนซ้ายครับอย่างทางด้านนี้นะครับเบนและก็เบนเพน
เอาละครับเป็นเทนเกี่ยวบอลแรกแล้วตัดมาตรงกลางสนามตั้งป้อมอาทิตย์ยัดมาลูกนี้ก็ยังไม่ดีมาเข้าเท้าทีมงานของทางด้านช่างอาร์ตอีกทีหนึ่งแล้วไหลมาเนี่ยแหละครับยังไงมีจังหวะได้จบหรือไม่เข้าขวาแล้วโยกปิดเข้าซ้ายแล้วพาหนีหนีแล้วก็หนีหนีพ้นหรือไม่พ้นแล้วไปแล้ว
เอาละครับต้องตีบอลย้อนหลังมาที่ทางด้านป๋อมอาทิตย์ครับไหลมาที่ทางด้านนี้ครับวัชรินทร์แต่บอลได้หนึ่งจังหวะเอาละครับนี่เลี้ยงบอลในเชิงเท้าคืนมาที่สิทธิศักดิ์กดขวามาแล้วก็โก้
เรียบ
โล
ยังอยู่
ไอ้เสามันซบ
ไอ้เสาบันไล
ไอ้เสาเห็นสวย
โอ้ยชิบหาย
ไม่ได้ครับจังหวะนี้ครับบอลออกข้างไปเสียแล้วจะพี่น้อง
เอาละครับแล้วจะเป็นบอลทุ่มของทางด้านทีมงานบอลยาชินแล้วยัดมาขนาดเส้นแล้วย้อนหลังให้ทางด้านเพื่อนร่วมทีมและตั้งป้อมแล้วโยก มาแล้วก็พัก
เข้าสองผู้รักษาประตูครับพอเราสองประตู
ผู้รักษาประตูแล้วยกออกมาตรงกลางสนามเอาละเว้ยแล้วก็ชากลากเลื้อยขึ้นมาแม่จังหวะนี้เกี่ยวบอลได้ดีแล้วมองหาเพื่อนแล้วย้อนหลังให้ทางด้านป้อมอาทิตย์มองหาเพื่อนทางด้านริมเส้นละซ้ายซ้ายหรือขวาขวาหรือซ้ายแล้วไหลมาให้ทางด้านผู้เล่นหมายเลข19แล้วแม่ลูกนี้ก็ดึงออกไปเลยจ้า
เอาละครับอยู่ทางด้านเจ้าฟาร์มครับธรรมรัตน์เอาละเว้ยฟาร์มธรรมรัตน์เสียบอลทางด้านเจ้าทิวครับอาจจะต้องตามไปเก็บแก้ไขสิ่งที่ตัวเองผิดพลาดแล้วเอาละครับอยู่ทางด้านธรรมรัตน์ครับจะทำยังไงครับนี่เจ้าพ่อเอาละเว้ยลูกนิ่งยัดมาที่แดนกลางแล้วบอลนี่นะครับแม่ยังตามไปแก้ไขไม่ได้ครับ
แล้วตัดมาตรงกลางสนามเข้าซ้ายแม่ลูกนี้ก็ยังไม่มีจังหวะได้จบยัดมาแล้วก็ออกข้างไป
เอาละครับออกข้างไปแล้วครับเป็นลูกทุ่มของทางด้านล่องน้ำสีแดงนี่แหละครับอย่างทางด้านช่างอาร์ตครับ
โอ้นี่แหละครับแล้วยัดมาของด้านทีมงานช่างอาร์ตแล้วคืนกลับมาให้ทางด้านนี้นะครับปากกาแหลงแล้วทำชิงออกมาให้ทางด้านผู้เล่นหมายเลข31จะมีจังหวะแม่ยังนวลเนียกันอยู่แล้วออกบอลมาทางกราบขวาแล้วก็เฮียแล้ว
เอาละครับเป็นลูกสวนจากของทางด้านเจ้าสไปร์เอาละครับให้มาเอาละยังไม่ผ่านทางด้านนี้ครับครูโอ๊ตวัชรินทร์ครับยังอาจยังดักไม่ได้เอาละครับจะไปยังไงครับชิปมาที่แดนหน้าธรรมรัตน์แล้วก็เฮิบ
แล้วก็
ครับ
แล้วก็
เลี้ยวเลี้ยวลอย
ล โอ้แล้วครับแม่ตีห่างไปอีกแล้วเป็น3-0ครับ
เอาละครับขยับสกอร์หนีห่างไปแล้วครับสำหรับทางด้านช่างอาร์ตเอกกับทางด้านคนล่าฝันครับนี่ออกนำห่างไปแล้วครับพี่น้อง3-0ไปแล้วครับคือหลังครับ
เอาละครับยัง
สี่แล้วเหรอ ไม่สี่หรือยัง ไม่กรรมการสี่ยัง
เอาละครับขอโทษ
<laughs> ขออภัย โอ้ผิดพลาดไม่ได้เลยจ้องจับผิดเราอย่างเดียวเลยนะเนี่ย น่าเห็นไหม อย่าให้ผมพูด
เอาแล้วก็ไปกันต่อครับออกบอลมาของทีมงานบอลยาชินนี่แหละครับประการหลังแล้วไปหน้าไม่ได้แล้วย้อนหลังให้ทางด้านเพื่อนร่วมทีมและตามมาแก้ไขไว้ได้ทันหรือไม่ทันทันหรือไม่ทันแล้วก็
ออกข้างไปเสร็จแล้วครับเอาละครับนี่เป็นลูกทุ่มครับของทางด้านนี้ครับทีมงานเอทางด้านช่างอาร์ตครับเอกกับทางด้านคนล่าฝันครับ
โอ้นี่แหละครับและทุ่มยัดขนาดเส้นมาแล้วจี้ออกมาไปแล้วจ้าฮีแล้วก็เมสซี่ฮีแล้วก็เมสซี่ยังไม่ได้ยังไม่ผ่านทางด้านทีมงานบอลยาชินแล้วบิดเข้าขวาแล้วโยกมาให้มาทางด้านนี้ครับทีมงานช่างอาร์ตแล้วหมุนหมุนแล้วก็หมุนแล้วจี้ออกมาฮีแล้วก็เมสซี่ฮีแล้วก็เมสซี่แล้วก็
ยังอยู่
ยังอยู่เป็นบอลได้เปรียบให้เล่นไปตอนแล้วเข้าขวาสับมาเรียบ
เรียบไอ้เสามาชน
ไอ้เสาบันไล
ไอ้เสาเห็นสวย
โอ้ยชิบหายแล้ว
เอาละครับแม่อยู่ที่ทางด้านธรรมรัตน์โยกซ้ายมาติดเข้าขวาแล้วก็เพิ่ม
แล้วก็
ยังไม่ได้
ยังไง
ยังอยู่
หมุนมา
เอาละครับอยู่ทางด้านเจ้าทีมครับยังคุมทีมกันอยู่นี่ครับบอลมาแล้วก็ใส่ซ้าย
แล้วก็
ยังไม่ได้ครับแม่ เหลือจะเชื่อ แม่ติดเซฟบอลยาชิงเฉยเลย แล้วก็ผู้ตัดสินบอกว่าให้เหลืองย้อนหลังครับสำหรับทางด้านสไป โอ้โหมีมูลค่านี่นะครับ100 บาทไทย คู่ต่อไปทีมอะไรนะ โจย เอ็กกับทางด้าน บอสยัน สื่อทีม เอาละครับมาอยู่ทางด้านบอลยาชิงครับนี่ผู้รักษาประตูของทางด้านนี้ครับปลาดุกซิ่งครับของทางด้านเจ๊กล้วยยกยาวมาที่นี่เดินหน้าติดทางด้านนี้นะครับแม่โอ๊ตวัชรินทร์เอาละครับเราทางทางด้านศิริศักดิ์ผลลีคืนมาที่ธรรมรัตน์โดนอาจไม่ได้แล้วก็บอลออกข้างไปเสร็จแล้วจ้า
โอ้นี่แหละครับมันหลุดออกข้างไปฮะสำหรับคู่ต่อไปเตรียมความพร้อมเลยนะฮะ โอ้แล้วยัดออกมาสัปดาห์นี้ไม่จะแก้ไขอย่างไรแล้วทำชิงออกมาตรงกลางสนามแล้วแม่แหวกมาลูกนี้ก็ยังไม่ดีมาเข้าเท้าทีมงานของทางด้านนี่แหละครับช่างอาร์ตอีกคนละฟันแล้วปิดมาโยกมาแล้วแหวกหนึ่งแหวกสองเข้าขวาแล้วแหวกสามแล้วซัดแล้วไม่ซัดแล้วยกมาแล้วย้อนหลังให้กับเพื่อนร่วมทีมเอาเลยเว้ยฮีแล้วก็ไม่ซีฮีแล้วก็ไม่ซียัดออกมาแล้วปั่นโป้มาแล้วก็
ยังอยู่
ยังอยู่
เอ็ดอีอย่างว่ะ
แม่หลุดออกหลังไปเลยฮะ
โอ้โห แม่ยังไม่ได้ประตูที่5ครับอีกต้องเล่นนะครับสำหรับทางด้านนี้นะครับทีมงานนี่นะครับเจ๊กล้วยประดุกซิ่งครับต้องนี่นะครับเอาประตูมาก่อนสักหนึ่งลูก
โอ้เนี่ยแหละครับแล้วยกออกมาเกี่ยวบอลแรงได้ดีแล้วรอตัวเติมเกมลอดขามาแล้วแหวกหนึ่งแหวกแล้วก็แหวกหนึ่งแหวกหนึ่งแล้วข้อขวายัดมาลูกนี้ยังติดตัวผู้เล่นของทางด้านทีมงานช่างอาร์ตแล้วไหลมาทางด้านมุมธงแล้วพาหนีหนีแล้วก็หนีคืนบอลสเต็ปผู้สอนแล้วยัดออกมาได้หรือไม่ได้ได้หรือไม่ได้แล้วซัดขวามาแล้ว
ออกหลังไปจากพี่น้อง
แม่ไปแล้วครับไปถึงไอสอนนะแม่แต่งตัวรอแล้ว
มีการบอกว่าเดี๋ยวผมเดินไปหานะ ตั้งแต่จบเกมมายังไม่เห็นได้เลย เอาละครับยกยัดมาเรียบ
เรียบ ร้อย
ร้อ ยเย้
อาจารย์
พ่อ นี่แหละครับโกแล้วก็โกโก้ เฮ้ นี่แหละครับผู้เล่นที่หัวดีที่สุด
ทำไมฮะ
เขาก็ใช้ศีรษะโป่งเข้าไปไง โอ้โห
ตีตื้นขึ้นมาแล้วเป็น 1-4
เอาละ 4ครับ
ครับ
โอ้โหนี่ในช่วงท้ายเกมครับมีแรงนึกขึ้นมาครับสำหรับทางด้านนี้แหละครับทีมงานบอลยาเชนยกยาวๆมาที่แดนขวามีเจ้าเอกับปิตันเอแล้วครับมาเบียดบังกันอยู่ที่ทางด้านเจ้าฟาร์มเอาไม่ใช่เบนเทนให้มาที่ทางด้านนี้แหละครับในสิทธิศักดิ์ผลลีอยากทางด้านทิวทอมมี่ไหลผ่านมาที่มาร์คมิโตมาแต่ซ้ายโยกขวาแล้วก็เรียบ
เรียบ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 ร้อย แม่ตีห่างไปอีกแล้วเป็น5-1ครับ
เอาละครับตีห่างไปแล้วครับ5-1ครับสำหรับทางด้านช่างอาร์ตเอกกับทางด้านโคล่าฝัน เอาละครับแม่สัญญาณนกหวีดจากผู้ตัดสินบอกเริ่มเล่นแล้วไหลมาจากนั้นก็ ยังอยู่ที่ทางด้านเปเดียครับนี่แม่มีความเร็วจะทำยังไงครับจะ ไปแล้วเว้ยไปแล้วว่ะไปแล้วไปแล้วเอาละครับยกมากับตันเอแต่บอลได้ลงแล้วก็
แล้วก็
ไปขวา
เรียบ
ยังไม่ได้
ยังอยู่
ยังอยู่ที่ทางด้านพลสปต
แล้วก็บอล
เว
เว
ลา เอาละครับหมดเวลาทำการแข่งขันเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับคู่นี้
แม่ก็จะเป็นทางด้านนี่นะครับทีมช่างอาร์ตครับเก็บ3แต้มไว้ได้ฮะ
เป็นทางด้านช่างอาร์ตครับเป็นฝ่ายชนะไปครับนี่เก็บคว้า3แต้มไปอีก1แมตช์ครับพี่น้อง โอ้โหถือว่า สุดมันครับนี่บอลรายการกูอยากจัดครับ ลูกโมงนี่ท่านไปซ้อมมาจากที่ใด ท่านโก้ ซ้อมมาจาก อาบอบนวด ซ้อมมาจากเทพนคร ทางท่านที่สอนสอง
โอ้นี่แหละครับสำหรับสาย C ครับแม่ที่หนึ่งในสายก็จะเป็นช่างอาร์ตเอ็กคนลาฟันครับส่วนทางด้าน ที่สองในสายก็จะเป็น VDC ฮะนี่แหละครับตอนนี้ VDC กลับบ้านเลยครับฝากไข่